ลูกอะไรเนี่ยมีใครรู้จักบ้างครับ มีหนามเหมือนเม่นเลยข้างในมีเม็ดกลมๆเหมือนถั่ว มันกินได้หรือเปล่าเนาะวันนี้แม็กได้ขึ้นไปที่สวนบนดอยอ่างขางนะครับ ระหว่างทางเนี่ยก็ไปเจอไอ้ต้นไม้ชนิดนี้แหละครับ ก็เลยลองจอดแวะดูครับ แล้วเห็นว่ามันหน้าตาแปลกดีแม็กเพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกเลย ชื่อของเขาคืออะไรและมันกินได้ไหมเนาะมีใครรู้จักกันบ้างครับ เดี๋ยวแม็กจะลองกินให้ทุกคนดู มีใครรู้จักบ้างครับในลูกอะไรนี่ หนามเลยลูกเม่นลูกเม่นนะฮะ <laughs> เจอข้างทางครับที่ดอยอ่างขางเราก็แวะครับ หาเก็บของป่ากิน ลูกเต็มเลย มันเหมือนเกาลัดเลยนะ เห็นปะ รู้จักเกาลัดไหมที่มันจะเป็นหนามๆอย่างเงี้ยนะฮะ
ยังไม่เคยเห็นลูกเกาลัดเลยอะ
เฮ้ยเนี่ยเต็มเลยอะเก็บไปกินได้เลยนะเนี่ย ทุกคนแถวบ้านทุกคนเรียกว่าอะไรบ้างครับ ถ้าคนทางเหนือนะเขาจะเรียกอะไรนะ
ปะกอ
บะกอบะกอ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวแม็กจะลองแกะและชิมให้ทุกคนดูนะครับ นี่ลูกเขาเต็มๆจะเป็นอย่างนี้
แล้วครั้งแรกเมื่อกี้ไม่รู้เราไม่รู้ว่าคิดว่าผลมันเหมือนเงาะเราก็หยิบเต็มแรงเลย
เป็นไง <laughs> กำเต็มแรงเลยเหรอ นี่ไงนะครับ ลูกเขาจะเป็นอย่างนี้อุ้ย จิ้มเจ็บจริง เจ็บเจ็บเจ็บนะครับอ่ะ มาเดี๋ยวมาบนถนนดีกว่านะฮะ ปึ๊บ นะ เราจะแกะให้ทุกคนดูนะครับ นี่ เดี๋ยวจะกินกันสดๆให้ดูเลยโอ้หนามเขาเจ็บอยู่นะ นี่ฮะ ลูกเขาหน้าตาเป็นอย่างนี้นะ เราใช้ฟันอ๋อ ใช้มีดในการไอ้นี่ได้นะฮะ
ด้ามมันกระแทกออกแล้ว มันคมมันคม
นี่ไง เม็ดด้านในเขาจะเป็นอย่างนี้นะ ชึบ
อ๋อ
มาเดี๋ยวลองชิมดูนะฮะ โหมันมาก มันถ้าไปคั่วนี่น่าจะอร่อยเลยอ่ะ นี่
อืม
น่ากินไหม
น่ากิน
มันมันมากเลยครับ มันมันหวานหวานอร่อย มีใครเคยกินบ้างอ่ะ ตากล้องอยากลองชิมนะฮะ
นี่ไอ้ลูกเจ้าปัญหาคือลูกนี้
นี่
ขอเก็บ
ทุบไปแล้ว ลองชิมดู
อุ้ย มัน
มันมันหวานหวาน
ใช่แต่มันมีกลิ่นหอมเนาะ มันมีกลิ่น กลิ่นมันเหมือนอะไรอ่ะ ไม่เหมือนถั่ว
บอกไม่ถูกเหมือนกัน มันเหมือน มันไม่ใช่แมคคาเดเมียนะ
อืม
ไหน
อ่ะกลิ่นหอมกว่า พวกแมคคาเดเมีย
อร่อยอร่อยอร่อยดี มัน ฮะอร่อยมากบักกอครับแน่โอ้อยากไปต้มไปคั่วอ่ะ ใครอยากได้บ้างครับเดี๋ยวเก็บไปฝาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเขา มีสรรพคุณอะไรบ้างแล้วก็ เขามีที่มาที่ไปยังไงนะฮะมะก่อครับ อร่อย
ก่อหนาม ก่อตี้ ก่อผา ก่อขี้หมู ก่อหม่น ก่อหุ้ม ชื่อเยอะมากเลยครับ มีจังหวัดไหนที่เรียกว่าอะไรบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ แบ่งปันความรู้กันครับ ต้นหมากก่อนะครับ มักจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติครับ ตามริมป่าริมเขานะครับ ถือเป็นไม้หวงห้ามนะครับ ที่มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ และคุณค่าทางปกป้องสิ่งแวดล้อมตามธรรมชาติครับ เพราะส่วนใหญ่จะชอบขึ้นตามป่าดิบเขา ตามที่ลาดชันสูง ซึ่งถือเป็นพืชที่สำคัญครับ ช่วยปกป้องการพังทลายของดิน และยังช่วยรักษาอุณหภูมิครับ และดูดซับความชื้นเก็บไว้ในใต้ดินได้ดีมากๆครับ ต้นของเขาจะสูงมากเลยนะครับ ประมาณ 30 เมตรเนี่ย เวลาออกลูกก็จะร่วงหล่นอยู่บนพื้นดินครับ ชาวบ้านก็จะเก็บลูกก่อนะครับ ที่มีหนามคล้ายกับเงาะ แต่หนามจะแหลมมากนะครับ แล้วก็จะค่อนข้างเจ็บมือเลย ต้องระวังในการเก็บด้วยนะครับ ชาวบ้านก็จะเก็บไปคั่วครับ หรือเอาไปขายนะครับ หมากก่อจัดเป็นพืชตระกูลถั่วครับ มีไขมันไม่อิ่มตัว มีประโยชน์ที่ดีต่อร่างกายมากๆครับ แล้วก็ยังมีวิตามินอี มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงครับ ชาวบ้านนิยมนำเม็ดมาคั่วรับประทานครับ รสชาติจะคล้ายๆเกาลัดจีนครับ แต่ลูกเขาจะมีขนาดที่เล็กกว่าครับ สรรพคุณของเขายังช่วยบำรุงร่างกาย แก้วัณโรค แก้อาเจียนเป็นเลือดครับ ช่วยห้ามเลือด แก้ไอ ละลายเสมหะ แต่ผู้ที่ท้องอืดง่ายๆ ก็ไม่ควรทานบ่อยนะครับ เพราะเขาจะทำให้ท้องอืดหนักกว่าเดิมครับ หรือผู้ที่เป็นโรคไขข้ออักเสบนะครับ หรือชอบเป็นร้อนในเนี่ย ห้ามทานนะครับ เกิดมา 30 กว่าปีก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ มีใครเคยเห็นและเคยกินบ้างครับ ถือว่าเป็นผลไม้แปลกเลยเนาะ ถ้าไม่ขึ้นมาบนเขาบนดอยอย่างเงี้ยก็ไม่เคยเห็นเลยครับ ครั้งนี้แม็กพามาเที่ยวที่ดอยอ่างขางครับ พาไปลุยสวนผลไม้ครับ ที่ถือว่าเป็นผลไม้เมืองหนาวเนี่ย มีผลไม้แปลกๆ เยอะมากเลยครับ ใครที่ชอบคลิปของแม็กอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และรอติดตามชมคลิปหน้าครับ ว่าแม็กจะพาไปบุกสวนผลไม้อะไร มีเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ รอติดตามชมกันนะ